หลุดภาพ Nokia XR ยี่สิบ สมาร์ทโฟนสายลุยรุ่นแรกของทางค่าย คาดว่าใช้ชิปเซ็ต Snapdragon สี่แปดศูนย์ พร้อมกับกล้องหลังคู่เลนส์ ZEISS จ่อเปิดตัว ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ Xiaomi ขึ้นแท่นแบรนด์สมาร์ทโฟนอันดับ สอง ของโลก โดยมีส่วนแบ่งทางการตลาดน้อยกว่า Samsung เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น Samsung เผย ปล่อยทีเซอร์ Galaxy Unboxed บอกใบ้ถึงการเปิดตัว Galaxy Z Fold สาม และ Z Flip สาม ก่อนลบทิ้ง เหมือนมีการหลุดเผลอหลุดออกมานะครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ทางโนเกียได้มีการแย้มถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสายลุย ที่เรียกว่า Rugged นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละ ล่าสุดมีภาพของสมาร์ทโฟนปริศนาเปิดเผยออกมาบนสื่อสังคมออนไลน์ด้วย ซึ่งคาดการณ์ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นมือถือสายลุยอย่างที่เขาว่ากัน ในชื่อว่า Nokia XR ยี่สิบ ภาพของ Nokia XR ยี่สิบ ถูกเปิดเผยโดยบล็อกเกอร์ในต่างประเทศ ซึ่งเผยให้เห็นว่า โนเกียที่มีการซุ่มพัฒนาโทรศัพท์มือถือด้วยน้ำพักน้ำแรง มีคุณสมบัติกันน้ำ แล้วก็มีรูปทรงที่หนาดูแข็งแรง ด้านล่างมีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า และพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ฝาหลังมีพื้นผิวที่เป็นลักษณะเลนส์นูนช่วยในเรื่องของการติดตั้งจับได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมีการติดตั้งกล้องคู่มาด้วยพร้อมไฟแฟลช ซึ่งหากสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยจะมีโลโก้คำว่า ZEISS ติดอยู่ตรงล่างๆด้วยนะครับสำหรับสเปคของ Nokia XR ยี่สิบ นั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วอัตราส่วน ยี่สิบจุดห้าต่อเก้า ความละเอียด Full เอช ดี Plus ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon สี่แปดศูนย์ ให้กับ RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดยสามารถที่จะเพิ่มหน่วยความจำหรือ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก ตัวเครื่องมีแบตเตอรี่ สี่พันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว ส่วนด้านของการถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลังเป็นกล้องคู่ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้าน และกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล อย่างไรก็ดีนะครับ ทั้งชื่อแล้วก็สเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันจากทางโนเกียอย่างเป็นทางการด้วย เพราะนั้นเนี่ยต้องรอวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้นะครับ เราคงจะรู้แล้วแหละว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นไหนกันแน่ และเป็นตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับ มาต่อที่ข่าวนึงครับ หลังจากที่หัวเว่ยเสียโอกาสทำการตลาดในเวทีโลกไป ตลาดของสมาร์ทโฟนก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายแบรนด์เนี่ยได้มีการพยายามเพิ่มเติมในเรื่องของช่องว่างของหัวเว่ยนะครับ ที่จะตีตื้นทำการตลาดขึ้นมาและเติบโตขึ้นแต่ทางแบรนด์เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ไปมากเลยทีเดียวนะครับ ก็คือแบรนด์ของ Xiaomi นั่นเอง ซึ่งล่าสุดได้สามารถที่จะพุ่งยอดขายแซง Apple ขึ้นเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนเบอร์สองของโลกเป็นที่เรียบร้อยครับ บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลในระดับสากลได้มีการเปิดเผยว่าสมาร์ทโฟนที่มีการจัดส่งทั่วโลกประจำไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแสดงให้เห็นว่ายอดจัดส่งสมาร์ทโฟนรวมเพิ่มสูงขึ้นนะครับถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากหลายประเทศเริ่มฟื้นฟูจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วสำหรับแบรนด์ที่มียอดจัดส่งสูงเป็นอันดับต้นๆนะครับก็ยังคงเป็น Samsung ที่ครองส่วนแบ่งการตลาดถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีอัตราการเติบโตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ Xiaomi ได้ก้าวขึ้นมาเป็นที่สอง ทำส่วนแบ่งการตลาดไปที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตามหลัง Samsung เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แถมยังมีอัตราการเติบโตสูงกว่าเดิมถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างแบรนด์คู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวครับ จากข้อมูลดังกล่าวนะครับ ทางธุรกิจของสมาร์ทโฟน Xiaomi ในช่วงไตรมาสที่ สอง ทำไปได้สวยเลยทีเดียวในภูมิภาคของโลกในหลายๆภูมิภาคเลย โดยมียอดจัดส่งสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตลาดของลาตินอเมริกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแอฟริกา แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซนยุโรปตะวันออกด้วย นักวิเคราะห์ยังบอกอีกว่าเป้าหมายของ Xiaomi ในปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายของสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปอย่าง Mi สิบเอ็ด Ultra แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะ Oppo และ Vivo ก็มีเป้าหมายเดียวกันด้วยเช่นเดียวกัน อีกทั้งยังมีการลงทุนทำตลาดในหลายๆที่ด้วย หากอัตราการเติบโตของ Xiaomi ยังคงเดิมอยู่นะครับ ไม่แน่ว่าเป้าหมายการเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถืออันดับโลก ก็อาจจะถูกแซงโดย Xiaomi ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ Samsung อาจจะตกไปที่สองก็ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยก็เอาใจช่วย Xiaomi นะครับ แล้วก็เอาใจช่วย Samsung ด้วยว่าให้ยึดตำแหน่งการเป็นที่หนึ่งของไว้ได้โดยตลอดเนาะ มาต่อที่ข่าวนึงครับ ข่าวลือในช่วงหลังช่วงนี้เนี่ยมีการบ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ว่างาน Galaxy Unpacked ครั้งถัดไปเนี่ยที่จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม แม้จะยังไม่มีการประกาศจากทาง Samsung นะครับว่าเขาจะเปิดตัวรุ่นไหนกันแน่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ล่าสุดนะครับทางบริษัทเนี่ยมีการเผยปล่อยภาพแบนเนอร์โปรโมทจัดงานออกมา ซึ่งในรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปของ Galaxy Z Fold สาม แล้วก็ Z Flip สาม หลุดออกมาแบบเนียนๆนะครับ ก่อนที่จะถูกลบทิ้งไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีมือดีนะครับ capture ไว้เป็นหลักฐานไว้เป็นที่เรียบร้อย งาน Galaxy Unpacked มักจะออกภาพโปสเตอร์โปรโมทเกี่ยวข้องกับงาน Galaxy Unpacked เป็นรูปของกล่องนี่แหละ แล้วก็จากภาพล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยรูปภาพที่หลุดออกมาดูคล้ายๆกับ Galaxy Z Fold สาม เป็นลักษณะของกางมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ Galaxy Z Flip ที่เป็นเหมือนพับ เก้าสิบ องศาไว้ แล้วจัดวางไว้ในระนาบเดียวกัน สำหรับการจัดวางมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ที่จะจัดงานณกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย นอกเหนือจากอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นข้างต้นแล้วเนี่ยยังมีข่าวลือว่า Samsung จะเผยโฉม Galaxy Watch สี่ แล้วก็ Galaxy Watch Active สี่ นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะที่มีการเปลี่ยนจากระบบปฏิบัติการ Tizen นะครับของตัวเองมาเป็น One ยู ไอ Watch บนพื้นฐานของ Wear โอ เอส ซึ่งเป็นของทาง Google เขา รวมทั้งหูฟังไร้สายตัวใหม่นะครับอย่าง Galaxy Buds สอง ด้วย ก็ถือว่าน่าสนใจ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดือนสิงหาคม เราก็คงจะได้เห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการเปิดตัวในงาน Galaxy Unpacked อย่างแน่นอน และเปิดตัวเมื่อไหร่รีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราค่อนข้างดูเดือดอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็มีการล็อกดาวน์ต่างๆด้วย เพราะนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนดูแลสุขภาพ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ มาฟังข่าว ไอ ที ประจำแบบนี้แก้เบื่อก็ได้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและช่องเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย